อ้าสบายดีนะท่านผู้ชมวันนี้เขาก็มาดูครับซองหนวยดอนะอ่าตอนนี้เขาก็จินนะนนามากินม่วงแล้วทุกคนคนเห็นที่ทาง่างนี่ก็บงม่วงนะห้าจุดห้าม่วงเมื่อกินเลยไปกันเลยนะทุกคนเจวาือจะมาที่อยากติดใจเลยนะทุกคน ว่น What? What the fuck ตอ,ตอนนี้ฮ <ไป S 2> ก็ได้งองมาเลยนะอันนี้คือแจ๋วหลายคนอาจที่บ่เคยกินะวากินข้าวกเลยนะทุกคนหลายคนคิดมาแล้วนะเราจะเราบอกว่าไม่ได้ต้องรักนะเราก็ไม่ได้รักนะกินข้าวกกนี่คือวิธีกินมังมังที่ถืกต้อง จริงนาย What the fuck มันคือขขาวแก่นได้ใช่ปหมแอบไล่ถูออืื้หอ บซีแยไบเลยเฮียอือ ปังแทบไี่ีสเดกชิวเอานะคนเบ่งมึงมัวนี่คือหมักหมว่อาชิมัชแตกให้เบ่งแบบชัดๆเลยนะคุณชิวเอาไทยเ็อย่งวะคือมากินดีดิเด็มันนี่ กูเห็นนี้มะ <laughs> อืมเยี yeah. ่ยนึกว่าชิแต่นี่พวกคุณชิแต่เลยกินอืมอืมสหิก ทำไมมันพร้อนแบบนี้ข้าต้องกินมนมชิตเตะโน้ปโหไอเด่นลูกพี่ไปเข่ากล้องเลยเยอะกระดุมมัวง what mm. nope